ค่ะ เดี๋ยวเราจะรีวิว ที่นั่ง Business class การบินไทยที่ไปเกาหลีนะ แล้วเดี๋ยวขากลับก็จะรีวิวให้อีกทีหนึ่งนะคะ แล้วเดี๋ยวจะรีวิวเล้า ที่ไทย แล้วก็เล้าที่เกาหลีที่อินชอนด้วย
โอเคค่ะทุกคนตอนนี้เราอยู่ในเล้าของการบินไทยแล้วนะคะ เดี๋ยวจะไปถ่ายรายอาหารให้ดูนะ อัปเดตปี 2025 ว่ารายอาหารที่เล้าการบินไทยในปีนี้เนี่ยมีอะไรบ้างนะคะ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยเป็นช่วงเวลา 5:30 ซึ่งเราเพิ่งเปิดมาได้ครึ่งชั่วโมงนะ เดี๋ยวไปถ่ายให้ดูค่ะ ไป อันนี้อร่อยมาก ยูสุเอสเปรสโซ่เป็นแบบกาแฟยูสุที่แบบซ่าๆ อร่อย แล้วก็ทางนู้นเป็นไวน์แดงนะคะ ไวน์แดงก็มาจ้ะ ไวน์แดงตั้งแต่6โมงเช้า <laughs> มาการิต้า แล้วก็อันนี้เป็นโมจิโต้ป่ะเช้าๆ เริ่มต้นด้วยโจ๊กค่ะ ไปค่ะ ถึงเวลาขึ้นเครื่องแล้ว สวัสดีค่ะ
อนุญาตนะคะ ลงไปด้านนู้นแล้วเลี้ยวขวานะคะ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ มาดูว่ามีอะไรบ้าง เอียปัก ถุงเท้า ลิปปาล์มฉันไม่ต้องซื้อแล้ว ฉันได้ลิปแล้ว hand cream ชุบชุบชุบแปรงสีฟัน แล้วก็ที่ใส่รองเท้า แล้วก็ผ้าปิดตา หมดแล้ว เท่านี้ค่ะ
ชั่วโมงบินวันนี้ 4 ชั่วโมง 55 นาทีค่ะ หนูชื่อไตเติ้ลนะคะ เดี๋ยวขึ้นไปเราจะมีอาหารเช้าเสิร์ฟเลยหลัง take off ค่ะ คุณอมราสั่งมาเป็น brie cheese omelette คุณวรพจน์สั่งข้าวต้มปลากระพงกับหมูบะเต็งมานะคะ confirm ตามนี้เลยนะ
ค่ะ
ได้เดี๋ยวขึ้นไปจะมีชากาแฟกับน้ำผลไม้มาเสิร์ฟค่ะ ห้องน้ำบนเครื่องบินลำนี้มีหนึ่งห้องด้านหน้าแล้วก็สองห้องด้านหลังค่ะ
ค่ะ
มีอะไรเรียกได้นะคะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ อืม อร่อยมาก กินแล้วสดชื่น ให้ชิม ให้ชิม เป็นไงคะ
พวกสกัดเย็น
ใช่ เป็นน้ำผลไม้สกัดเย็น อร่อยมากเลย เดี๋ยวมารอดูอาหารกัน เราสั่งอาหารไปแล้วนะคะ เป็นข้าวต้มปลากระพงกับออมเล็ต มาดูกันค่ะ อันนี้เป็นผลไม้ แล้วก็อันนี้ น่ากินมาก ผลไม้สวยเชียว
นะคะทานให้อร่อยค่ะ
ผลไม้ ชู ชู อันนี้อาหารจานหลักของเรามาแล้วนะคะ ที่เราสั่งจะเป็นออมเล็ต เดี๋ยวมาดูข้าวต้มปลานะ ที่จริงเขามีเมนูให้เลือก3อัน มีแบบ อันนี้ไฟนี้เราไปเกาหลีใช่ไหมคะ ก็จะมีอาหารเกาหลีด้วย1อย่าง แต่ว่าไม่มีใครเลือกนะคะ ข้าวต้มปลากระพงครับ
มันมีบะเต็งเลยนะ
หมูบะเต็งใช่ไหม ยามเช้ายามเช้า อันนี้เป็น มื้อที่1 เดี๋ยวมีมื้อที่2ก่อนแลนด์ด้วย โอ้ ผัดขี้เมากุ้งแบบว่า ดูเทียบกับช้อน
กุ้งตัวใหญ่เลย
กุ้งตัวใหญ่มากไปค่ะขากลับที่สนามบินอินชอนนะคะ ถ้าเป็นการบินไทยนะเขาก็จะใช้เล้าร่วมกันหมดเลยนะคะ Air China เล้าเดี๋ยวไปดูว่าข้างในมีอะไรบ้างนะคะ เหมือนมี แอลกอฮอล์นะ แต่ว่า ต้องทำเองหรือเปล่า มีอาหารให้ทานนิดๆหน่อยๆ สำหรับ ขากลับนะคะ เมนูอาหารก็จะมี 3 แบบแบบนี้ ส่วนมื้อที่ 2 จะเป็นของทานเล่นนะ ไม่ได้เป็นมื้อหลักเหมือนตอนขามา อันนี้ก็จะมีให้เลือกเป็นแกงมัสมั่นแบบไทยๆ ทะเลอบซอสสไตล์เกาหลี สตูเนื้อไวน์แดง อันนี้ก็แล้วแต่เลือกนะคะ อาหารเรียกน้ำย่อย พับไส้ปลาเท้ารมควันกับโรลแตงกวา เริ่มต้นเช้านี้ด้วย snack ถั่วเบาๆ อันนี้เราสั่งชาไทยใส่เฉาก๊วยไปนะคะ เดี๋ยวมาชิมกัน ชาไทยหอมมากทุกคน หวานกำลังดีไม่หวานเกินไป เดี๋ยวเรามาชิม ปลาทูน่ากันดีกว่า น่ากินมากเลยอ่ะ เนี่ย ดูดิ แบบ ชิ้นหนามาก ข้าวผัดกิมจิอร่อย ในทะเลมีปลา กุ้ง ปลาหมึก ถัดไปนะคะ อันนี้เรามีเป็น cheese board นะคะ แล้วก็สั่งแชมเปญมาถ่ายรูปสวยๆ แล้วก็อันนี้เป็นบลูเบอรี่มูส ของหวาน โอเค เดี๋ยวหมดมื้อนี้เราก็น่าจะนอนหลับพักผ่อนนะ ตื่นมาอีกทีเขาก็จะมี เสิร์ฟอีกนะคะ แต่ว่าจะเป็นแบบ พวกไอศครีมอะไรพวกนี้แล้วล่ะ อันนี้เป็นไอศครีมกับของหวานก่อนเครื่องลงจอดค่ะ ตื่นมาปุ๊บ ก็กินต่อเลย โอเค